กองปราบ PODCAST คุยเรื่องกฎหมาย เตือนภัยอาชญากรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับกองปราบ PODCAST วันนี้เราก็มีหัวข้อที่จะมาพูดคุยในเรื่องของอ่ะขบวนการลักลอบค้าลิงป่าใช่ไหมคะน้องบุ๋ม
ใช่ค่ะ ก็ถ้าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ถ้าพี่ปิงได้ดูข่าวนะคะ ติดตามข่าว เราก็จะเห็นว่าจะมีคลิปหรือว่ามีข่าวการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางก็คือลิงป่าจำนวนร้อยกว่าตัวค่ะพี่
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเป็นการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามค่ะพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สองหน่วยงานนะคะ ก็ร่วมกันในการติดตามจับกุมขบวนการนี้ค่ะพี่ปิง
ค่ะ คือตอนแรกเลยเนี่ยเขาไปเจอรถคันนี้ที่ลักลอบขนที่ไหนคะ
คือปกติแล้วค่ะพี่ปิง ศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะ เขาก็มีหน้าที่ในการติดตามขบวนการการลักลอบเข้าออกราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะพี่
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็ได้รับแจ้งว่าจะมีการเคลื่อนไหวของขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่า โดยก็อาจจะใช้รถที่ผิดกฎหมายในการลักลอบขนส่งค่ะพี่
อือฮึ ค่ะ
โดยสัตว์ป่าตรงนี้ก็คือที่เราจับได้ก็คือลิงค่ะพี่
ค่ะเป็นลิงป่าใช่ไหมคะ
ค่ะ เขาก็ ใช่เป็นลิงป่า เขาก็พวกนี้จะเอาลิงป่าเนี่ยไปส่งนอกประเทศ พวกประเทศเพื่อนบ้านต่างๆค่ะพี่ เพราะว่าเขาเอาไปทำเป็นเมนูเปิบพิสดาร
อืม อืมค่ะ
ใช่ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็สืบสวนเรื่อยมาค่ะพี่ปิง ก็จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะ เขาก็ได้ลงพื้นที่ในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปพบรถยนต์ต้องสงสัยคันนี้ใช่ไหมคะที่เขาสวมทะเบียนมา
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ก็คันนี้คือมีคลิปไล่ล่าด้วยนะคะพี่ปิง คือเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ขับตามเลยอะค่ะ
อืม ค่ะ
เขาก็มีพฤติการเหมือนจะขับแบบขับเหมือนจะขับหลบหนีนะแบบคือมีการแซงขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จนกระทั่งสุดท้ายก็สามารถจับกุมได้ค่ะ
อืมค่ะถ้าเราอยากดูคลิปนี้เราไปหาดูได้ในเพจกองปราบใช่ไหมคะน้องบุ๋ม
ค่ะ ใช่ค่ะก็เจ้าหน้าที่มีการถ่ายคลิประหว่างการปฏิบัติหน้าที่ด้วย ในการไล่ล่าก็น่าตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ
ไปดูได้ใน YouTube หรือว่า Facebook กองปราบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอพบรถคันนี้แล้วจับกุมยังไงคะ
ก็พอพบรถคันนี้ใช่ไหมคะ ก็สามารถไปจับกุมได้ในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ค่ะ ก็พบนายพานุพงศ์ค่ะพี่ อายุ ยี่สิบห้า ปี
ค่ะ
ก็เป็นผู้ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าวค่ะ พร้อมกับของกลาง ลิงป่าจำนวนกว่าร้อยกว่าตัวค่ะพี่ปิง ซึ่งแบบถ้าพี่ปิงไปดูภาพในคลิปอ่ะคือเป็นภาพที่น่าสงสารมาก
อือฮึ
เพราะว่าเขาอัด
ค่ะ
เต็มรถเลยแล้วก็เอาลิงอ่ะใส่ถุงแล้วก็อัดเข้าไปในกล่องอีกคือแต่ละกล่องก็คือแน่นมาก
อืม ค่ะ
ค่ะพอเอาลิงออกมาก็แต่ละตัวก็ได้รับบาดเจ็บบางตัว
พอได้รับบาดเจ็บ เพราะเขาพยายามจะหนีออกจากถุงใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็เหมือนแบบน่าจะบาดเจ็บตั้งแต่แบบไปโดนตั้งแต่ไปจับแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาอัดกันในกล่องอีกอะไรเงี้ยค่ะก็ยังมีซากลิงที่เสียชีวิตก็มีนะคะสิบกว่าตัวเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ก็พอเอาลิงออกมาได้ก็มีเจ้าหน้าที่จาก
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำทีมสัตวแพทย์มาช่วยเหลือชีวิตพวกลิงพวกนี้ใช่ไหมคะ?
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเขาก็มีคลิปปั๊มหัวใจนะไปดูในคลิปก็จะเห็นเลยว่าเจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจช่วย
อือฮึ
ช่วยกันมากช่วยกันแบบเต็มที่เลยอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบก็ชีวิตเขาก็ชีวิตนึงอ่ะใช่ไหมคะก็ก็ต้องช่วยให้เขาแบบฟื้นขึ้นมาให้ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วทีนี้ทางที่ผู้กระทำความผิดนี่มีความผิดยังไงบ้างคะน้องบุ๋ม
ค่ะ ค่ะในเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาตามความผิดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีสองห้าหกสองให้กับผู้ต้องหาที่เป็นชายคนที่ขับรถนะคะพี่ปิง
อืมค่ะ
ค่ะก็และในส่วนของผู้ร่วมขบวนการอื่นๆนะคะก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินการสืบสวนติดตามนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะพี่ปิง
ค่ะ
พี่ปิงพอทราบไหมว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาให้การยังไงบ้างคะพี่กับการกระทำที่เขาทำ
ค่ะ คือผู้ต้องหานะคะ เขาก็รับสารภาพ เขาบอกว่า ได้ลักลอบขนส่งในลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้ว สาม ครั้ง โดยไปนำลิงอะมาจากจังหวัดพิจิตร เพื่อที่จะไปส่งที่จังหวัดสระแก้ว ก็คือได้รับค่าจ้างครั้งละ สามพัน บาท
อืมก็เหมือนเขาคงได้ค่าจ้างป่ะคะพี่ก็
ใช่ เขาเขาก็เลยมาทำแบบนี้
รับทำแบบนี้ไป
แต่ก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ
ค่ะก็แปลว่าก็ไม่ใช่ว่ามีแค่เขาคนเดียวขบวนในขบวนการก็น่าจะมีอีกหลายคนถูกไหมคะพี่
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ก็คงต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้
ใช่ แล้วก็ในส่วนที่หากท่านใดนะคะ
ค่ะ
พบเห็นการกระทำความผิดในลักษณะนี้นะคะเป็นการลักลอบค้าสัตว์ป่าหรือรับซื้อหรือหาสัตว์ป่าเพื่อมาขายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราสามารถแจ้งไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
ค่ะ
โทรแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ หรือว่าจะติดต่อไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าหกหนึ่ง สี่แปดหนึ่งสาม หรือว่าโทรแจ้งที่สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้เลยนะคะ
ค่ะพี่ปิงคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยจากต้นเรื่องเราเป็นศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกไหมคะพี่
ค่ะที่เขาไปตามจับรถคันนี้ค่ะ
ใช่ อ่าคือนอกจากเอ่อเคสนี้แล้วเนี่ยศูนย์เนี้ยสามารถช่วยเหลืออะไรเราได้บ้างไหมคะพี่
ก็ถ้าผู้ใดนะคะที่ อ่า เป็นผู้เสียหายเกี่ยวกับรถที่ถูกโจรกรรมไป ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์
ค่ะ
ก็สามารถแจ้งมาที่ศูนย์นี้ได้นะคะ จะแจ้งผ่านทาง inbox ของกองบังคับการปราบปรามก็ได้ค่ะ หรือว่าท่านใดที่
สะดวกเดินทางมาก็เดินทางมาได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ไอ้เคสส่วนใหญ่ที่ศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ได้รับมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการสวมทะเบียนอะไรเงี้ยค่ะพี่ปิงหรือว่าการนำรถไปขายออกนอกต่างประเทศใช่ไหมคะ
ค่ะ ประเทศค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องที่จะมาฝากไว้เท่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตาม YouTube กองปราบ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กองปราบ PODCAST คุยเรื่องกฎหมาย เตือนภัยอาชญากรรม